โอมชานติ Morning Murli โอมชานติ บาปตดามัทุบัน วันที่ 13 เดือน 9 ปี 2023 สาระลูกๆที่แสนหวาน ลูกไม่ควรมีความเป็นปรปักษ์กับใคร เพราะลูกคือผู้ให้คุณประโยชน์สำหรับทุกคน ผู้ที่มีความเป็นปรปักษ์ต่อใครนั้น กล่าวได้ว่าเป็นบรามินกึ่งวรรณะ คำถาม สำนึกรู้ใดที่ลูกควรมีเสมอในสติปัญญาของลูก เพื่อที่ลูกจะอยู่อย่างปราศจากความกลัว คำตอบ มีสำนึกรู้เสมอว่าลูกกำลังกลายเป็นเทพ จากนายของดินแดนแห่งสัจจะ บางคนสามารถฆ่าร่างกาย แต่ไม่มีใครสามารถฆ่าดวงวิญญาณ ลูกกระสุนจะยิงร่างกาย ฉัน ดวงวิญญาณ ฉันจะไปหาบาบา เหตุใดฉันถึงควรมีความกลัวใดๆ ในขณะที่ฉันกำลังนั่งอยู่ที่นี่ หากเพดานถล่มลงมาที่ฉัน ฉันจะไปหาบาบา ไม่มีสิ่งใดที่หวาดกลัวในสิ่งนี้ กลับมาปราศจากความกลัวมากเพียงนี้ เพลง แม่ โอ ผู้เป็นแม่ ท่านคือผู้ประทานโชคของโลก สาระสำหรับการสร้างสมเพื่อการเป็นตัวของความรู้คุณธรรม และการจดจำระลึกถึง 1. นำเอาสันสการที่ทาโมประธานของยุคเหล็กออกไป และกลายเป็นบรามินที่แท้จริง อย่าได้มีความเป็นปรปักษ์ต่อใคร 2. เพื่อที่จะอยู่อย่างปราศจากความกลัว ฝึกฝนการมีสำนึกเป็นดวงวิญญาณ คงความซาบซึ้งว่าเราคือกองทัพชิปชักตี และเราต้องกลายเป็นนายของดินแดนแห่งสัจจะ พร ขอให้ลูกกลายเป็นผู้มีอำนาจปกครองตนเอง นายของตนเอง และอยู่อย่างปลอดภัยจากกระแสของยุคเหล็ก ขณะที่อยู่ท่ามกลางกระแสนั้น อวัยวะประสาทสัมผัสของผู้มีอำนาจในการปกครองตนเอง ผู้เป็นนายของตนเอง จะไม่มีวันถูกดึงโดยผู้ใด เพราะเขาถูกดึงดูดไปสู่พ่อผู้เดียวอย่างสม่ำเสมอ ขออย่าได้มีการดึงดูดใดๆต่อผู้ใด หรือวัตถุใด ผู้มีอำนาจปกครองตนเองเช่นนี้ เป็นทัพพสวี ผู้ที่อยู่อย่างปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ ขณะที่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศของหงส์และนกกระสาของยุคเหล็ก กระแสทางโลกไม่ดึงดูดพวกเขาเลยคำพร่ำบ่นของพวกเขาทั้งหมดได้จบสิ้นแล้ว คติพจน์ การเปลี่ยนแปลงสิ่งใดจากเลวเป็นดี คือพลังที่สูงส่งของบรามินที่สูงสุด โอม ชานติ โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันที่ 13 กันยายน 2023 เป้าหมายของมูลีที่อยู่ในพร บาบาปรารถนาให้ลูก ปลอดภัยจากกระแสของยุคเหล็ก ขณะที่อยู่ในยุคเหล็ก ด้วยพลังอำนาจการปกครองตนเองของลูก ทำไมเราถึงปลอดภัย เมื่อมีอำนาจในการปกครองตนเอง เพราะเมื่อเรามีอำนาจในการปกครองตนเอง หมายถึงเรากลับไปสู่ศรัทธาแรกอย่างถูกต้อง ศรัทธาแรกที่เราจะอยู่ในพลังอำนาจของพ่อผู้เดียว มั่นคงอยู่ในสำนึกรู้สภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ ศาสนาดั้งเดิมที่บริสุทธิ์ ด้วยปัญญาที่บริสุทธิ์ เราจึงเต็มไปด้วยพลัง มีความสงบเยือกเย็น มีความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เข้าใจ มีความพอใจและเป็นสุข และนี่เองเราจึงเฝ้าที่จะอยู่ในแรงสั่นสะเทือนที่เป็นความถี่สูง จึงไปอยู่เหนือโลกเก่า ไม่ถูกดึงดูดด้วยแรงสั่นสะเทือนที่เป็นพลังงานความถี่ต่ำของความทุกข์ ความเป็นลบไร้สาระ ไร้ประโยชน์ของโลกที่ไม่บริสุทธิ์ และด้วยอำนาจในการปกครองตนเองที่เป็นอำนาจของปัญญาบริสุทธิ์นี้ จึงทำให้เราปกครองจิตสำนึก ที่เป็นการทำงานร่วมกันของจิตใจและสติปัญญา ปลุกทำให้จิตสำนึกนั้นตื่นขึ้นมา จากสำนึกที่เป็นร่าง มีความเข้าใจ กลับมา มีสติ รู้ตัว อยู่กับสภาวะที่แท้จริงของตนเอง อยู่กับธรรมชาติที่แท้จริงดั้งเดิมของตนเอง และจิตสำนึกนี้เอง จึงเป็นตัวขับเคลื่อน สร้างพลังงานที่ทรงพลังอำนาจที่มาจากปัญญาบริสุทธิ์ ที่เราเรียกว่าพลังโยคะ ที่มีแรงสั่นสะเทือน ของพลังงานในระดับที่เป็นความถี่สูง พลังโยคะที่เป็นแรงสั่นสะเทือน ที่เป็นความถี่สูงนี้ จึงส่งไปสู่การกระทำ ดังนั้น เมื่อเราควบคุมจิตใจสติปัญญาได้ เราจึงทำให้กระแสพลังของโยคะเข้าไปสู่การกระทำ ควบคุมความคิดคำพูดและการกระทำ การใช้อวัยวะประสาทสัมผัส ไปในทิศทาง ที่บริสุทธิ์และให้คุณประโยชน์ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง เราเรียกสิ่งนี้ว่าการกระทำที่สูงส่ง ดังนั้นกระแสพลัง ของการกระทำที่สูงส่งที่เป็นงานรับใช้ที่แท้จริง คลื่นพลังงานของพระเจ้า จึงเข้าไปสู่โลกและจักรวาลอย่างไม่มีขีดจำกัด และด้วยกระแสพลังที่เป็นความถี่สูง ที่มาจากศาสนาดั้งเดิมที่บริสุทธิ์ อำนาจในการปกครองตนเอง จนกลายเป็นพลังงานที่ทรงอำนาจของโยคะ ที่เราหลอมรวม อยู่กับพลังอำนาจของพระผู้สร้างเสมอ จึงเหนี่ยวนำกระแสพลัง ที่มีความถี่ต่ำ จากสภาพที่เสียดุล ไม่บริสุทธิ์ให้กลับมา สู่สภาพที่สมดุล บริสุทธิ์ ปรับพลังงานเข้าไปสู่ระดับความถี่ที่สูง และด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้ เราปลอดภัยเสมอจากอิทธิพลของกระแสพลังของโลกเก่า และนี่ก็คือพลังของดวงวิญญาณบรามินที่สูงสุด พลังของเขา ที่เป็นพลังของพระเจ้า จึงเป็นไปตามคติพจน์ของวันนี้ ที่การเปลี่ยนแปลงสิ่งใดจากเลวเป็นดี คือพลังที่สูงส่งของบรามินที่สูงสุด และเพื่อที่จะเปลี่ยนสิ่งที่เสียไปให้กลับมาถูกต้อง เปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดี ให้กลับมาเป็นสิ่งที่ดีได้ เมื่อเราอยู่อย่างสอดคล้องกับทุกคน เพียงเมื่อเรานั้นตื่นจากความหลับไหล ของความไม่รู้ และอยู่กับสำนึกรู้และสภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้างสูงสุด อยู่ในกระแสพลัง ในคลื่นความถี่เดียวกันกับท่าน อยู่กับธรรมชาติที่แท้จริงดั้งเดิมของดวงวิญญาณ ที่เป็นเช่นดอกไม้ ที่สวยงามและส่งกลิ่นหอม เราจึงอยู่กับความเยือกเย็น ความสงบ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข มีความปรารถนาดี มีความเมตตา มีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจ และเราก็ตระหนักว่า เรานั้นอยู่ในกองทัพ ทิพย์ชักตีของพระเจ้า ฉันคือจักัดอัมบา ผู้ที่ต้องหล่อเลี้ยงทั้งโลกอย่างไม่มีขีดจำกัดด้วยพลังงานของพระเจ้า เช่นที่บาบานั้นหล่อเลี้ยงดวงวิญญาณ ของผู้เลื่อมใสศรัทธาตามรูปแบบความศรัทธาของพวกเขา เช่นเดียวกัน เมื่อเราต้องเชื่อมโยงกับผู้คนในโลกที่ไม่บริสุทธิ์ มีสันสกาที่แตกต่างหลากหลาย และเป็นเช่นน้ำ เราจึงเชื่อมโยงกับพวกเขาด้วยสำนึก และสภาวะที่บริสุทธิ์ เข้าใจพวกเขา และ มองเห็นความงดงามภายในที่บริสุทธิ์ ที่เป็นธรรมชาติแท้จริงดั้งเดิมของทุกดวงวิญญาณ เพียงแต่เขาไม่รู้ เขาไม่ได้เข้าใจ เขาไม่ได้เห็นตนเอง เช่นเดียวกับที่เราเห็นพวกเขา และนี่เอง เราจึงยอมรับปรับตัว ยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์ เพื่อที่จะรับใช้แต่ละคนในรูปแบบที่แตกต่างกันไป เพื่อให้ทุกคนได้รับ สิ่งที่เขาต้องการ และเพื่อทำให้พวกเขาได้สัมผัสกับพลังของพระเจ้า เพื่อทำให้บาบานั้นปลุกความเป็นดอกไม้ของพวกเขาให้ตื่นขึ้นมา ผ่านความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ของเรา และด้วยเหตุนี้เอง เราจึงไม่ต่อต้านใคร เพราะเราไม่ได้คาดหวัง แต่เรามีแต่ความหวังที่ปรารถนาให้ทุกคนนั้นได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในเวลาของเขา และเราก็เข้าใจอย่างดีว่าถ้ามีการต่อต้าน นั่นแสดงว่าเรานั้นเป็นบามินกึ่งวรรณะ นั่นคือเข้าใจความรู้ แต่ยังไม่สามารถนำความรู้มาใช้กับชีวิตได้ ยังไม่ได้กลายเป็นตัวของความรู้ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ เพราะสิ่งนี้ต้องใช้ความเพียรพยายาม เพียงเมื่อเรามีความบริสุทธิ์และปัญญาที่สมดุลกันเท่านั้น เราจึงตื่นรู้ ตระหนักรู้จากประสบการณ์ของการใช้ความรู้จริง และประสบการณ์ของเราก็จึงทำให้เราเข้าใจผู้อื่น ที่จะไม่คาดหวังให้ใครได้รับความรู้แล้วก็เข้าใจและกลายเป็นสิ่งนั้นได้ในทันที เพราะสิ่งนี้ต้องใช้เวลา และเมื่อเขายังไม่ได้กลายเป็นตัวของความรู้ ยังไม่ได้อยู่กับสภาวะที่แท้จริงของสิ่งที่ตนเองรู้ จึงเป็นเรื่องปกติ ที่จะใช้สันสกาที่ไม่บริสุทธิ์ สำนึกที่เป็นร่าง ที่เป็นความขาดแคลนความไม่รู้ ความกลัว ที่เราเฝ้าจะสะสมมาใน 63 ชาติเกิด เข้าไปเชื่อมโยงกับทุกคน กับผู้คนที่พบปะ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดา ถ้ามีประโยชน์ร่วมกัน ก็จับมือ แต่ถ้าเสียประโยชน์ ก็ขัดแย้งต่อต้านปฏิเสธ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าตกใจ เพราะเราเข้าใจ และเป็นเพียงวิธีเดียวเท่านั้น ที่จะจบสิ้นความกลัว และกลับมากล้าหาญได้ เริ่มต้นเราต้องกล้าหาญที่มาจากความเข้าใจที่แท้จริง และมีประสบการณ์กับสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ ที่เราจะสัมผัสกับพลังงานชีวิตที่บริสุทธิ์ของตนเอง รู้สึกได้ถึงสภาพที่ปราศจากร่าง แยกห่างจากร่างกายขณะที่ยังใช้ร่างกาย และเราจะมีประสบการณ์กับสภาพที่หลอมรวมอยู่กับพระเจ้า ในสำนึกรู้ของการเป็นดวงวิญญาณ สภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสำนึกรู้และสภาวะเดียวกันกับบาบา และเมื่อเรามั่นคงอยู่กับศรัทธาแรก ที่ฉันและพ่อเป็นของกันและกัน มีประสบการณ์กับสภาพนั้น เราจึงมั่นใจ และศรัทธาว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับร่างกาย ที่เป็นวัตถุธาตุทั้งห้านี้ ที่บาบามอบให้เพื่อใช้ชั่วคราว ในโลกนี้ ในยุคแห่งการบรรจบพบกันเพื่องานรับใช้ของท่าน ถึงอย่างไร เขาก็อยู่ในตักของพระเจ้าอยู่ดี เพราะเวลานี้ ขณะนี้เขามีประสบการณ์นั้นแล้ว ถ้าจะต้องจากร่างกายนี้ไป ก็เป็นไปตามบทบาทในละคร แต่ถ้าเขามีความรู้สึกนี้อย่างแท้จริง ก็จะไม่มีวันเข้าไปสู่อิทธิพลของความกลัว เพราะเขาได้เปลี่ยนความกลัวให้กลับมากล้าหาญ ท้าทายกับทุกสถานการณ์อย่างสนุกสนาน ดังนั้นการดำเนินชีวิตของผู้ที่เข้าใจความรู้และมีประสบการณ์กับศรัทธาแรก ของการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า เขาจึงมีเป้าหมายเดียวในการดำเนินชีวิตในแต่ละขณะ นั่นคือกลับมาบาปสมาน เพราะเมื่อมีประสบการณ์กับศรัทธาแรก มั่นคงอยู่ในสำนึกรู้สภาวะที่บริสุทธิ์ ที่เป็นรากฐานสำคัญ รากฐานที่จำเป็น รากฐานแรก รากฐานนี้จะทำให้เขา มองเห็นและขจัดสิ่งที่เจือปนทุกรูปแบบทั้งหยาบ และละเอียดอ่อน และเพียงเมื่อเห็นเท่านั้นจึงสามารถ เปลี่ยนแปลงตนเอง จบสิ้นสิ่งที่เป็นความไม่บริสุทธิ์ภายในดวงวิญญาณได้ ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา ไม่ว่าต้องเผชิญกับสถานการณ์ใด ต้องพบปะเชื่อมโยงกับบุคคลเช่นใด กระจกของจิตใจของเขาที่ใสกระจ่าง ภาวะภายในที่มั่นคง อยู่ในความนิ่งว่าง จึงเป็นพลังอำนาจของปัญญาที่บริสุทธิ์ พลังโยคะ จึงช่วยเหลือให้พวกเขาจบสิ้นความไม่บริสุทธิ์อย่างรวดเร็ว ดังนั้น บรามินที่แท้จริง ที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนและถูกต้องเช่นนี้ จึงไม่มีวันต่อต้านใคร เพราะเขารู้ว่าทุกรูปแบบของการต่อต้านปฏิเสธความขัดแย้ง มาจากความไม่บริสุทธิ์ จากการคาดหวัง จากการเอาประโยชน์ การทำให้ตนเองเป็นศูนย์กลาง แต่สิ่งเหล่านี้คือสภาพที่เขาต้องจบสิ้น และนั่นคือสิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอ ความไม่บริสุทธิ์ของ 63 ชาติเกิด ของทั้งตัวเขาเองและผู้อื่น และเขาก็มองว่าก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่จะต้องเกิดขึ้น แล้วก็เห็นสิ่งเหล่านั้นอย่างต่อเนื่อง เพราะเรายังไม่บริสุทธิ์ 100% และนี่คือทัศนคติที่มีความเมตตาต่อตนเอง ดังนั้นเมื่อไหร่ที่รู้สึกต่อต้าน ไม่ชอบไม่พอใจ ผู้ใด ในสถานการณ์ใด หรือแม้กระทั่งไม่ชอบตนเอง เขาก็จะรีบกลับมาสำรวจตน เพื่อค้นหาสิ่งที่ต้องแก้ไข และเขาก็เปลี่ยนแปลงทันที เพราะนี่คือเป้าหมายของเขา และด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้บรามินที่แท้จริง บรามินที่เดินตามรอยเท้าพ่อจับมือพ่อไว้เสมอ จึงมีความรักเคารพตนเอง พวกเขาจะไม่มีวันเป็นศัตรูกับใคร เพราะพวกเขาเป็นมิตรที่แท้จริงกับตนเองและพระเจ้า ดังนั้นเขาจึงให้ความเป็นมิตรกับทุกดวงวิญญาณ เพราะเขาตระหนักว่าเขาคือผู้ที่อยู่ในกองทัพชิปชากตีที่มีพลังของพระเจ้า เป็นหน้าที่โดยตรงที่เขาจะหล่อเลี้ยงทุกดวงวิญญาณ ด้วยพลังของท่าน และนี่คืองานรับใช้ งานของการให้คุณและประโยชน์ บทบาทโดยตรงของพวกเขา ผู้ที่เลือกเส้นทางของการเป็นบรามิน โอม ชานติ ขอบคุณบาบา บาบาที่แสนหวาน บาบาที่เต็มไปด้วยความเมตตา บาบาที่น่ารัก บาบาของฉัน โอม ชานติ